titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ ปัจจุบันแฟนๆของเสือจานไม่ใช่กลุ่มแฟนคลับธรรมดาธรรมดาอีกต่อไป แต่เป็นกลุ่มคนที่มีความรู้สูง มีการศึกษาสูง และมีความสามารถสูง ซึ่งมีความหมายเหมือนกับการแสวงหา สิ่งสวยงามเหมือนกับความเชื่อของฮกลกซิว เทพเจ้าแห่งความโชคดี มียศถาบรรดาศักดิ์และอายุยืน ในหมู่แฟนๆของเสือจานถูกดึงดูดไปนานแล้ว โดยเสือจานบุคคลที่โดดเด่น ขอบเขตของอายุ เพศและการศึกษาเริ่มเพิ่มมากขึ้น ทุกคนรวมตัวกันเพื่อเป้าหมายเดียว และกลายเป็นไวรัล และกลายเป็นคนที่สามารถทำได้ เอาชนะอุปสรรคเพื่อเสี่ยวจาน เสี่ยวจานได้ดึงดูดแฟนๆที่มีคุณภาพ จำนวนนับไม่ถ้วน ด้วยความแข็งแกร่ง คุณภาพและเสน่ห์ของตัวละครของตัวเขาเอง แม้ว่าพวกเขาจะอยู่ในแวดวงที่แตกต่างกัน แต่พวกเขายังคงมีความแข็งแกร่ง และคุณภาพที่โดดเด่น การดูการเช็คอินของแฟนๆของเสือจาน เหมือนดูแฟชั่นโชว์ ซึ่งน่าทึ่งอย่างมากค่ะ พี่ปานดูวนไปหลายรอบ แต่ก็ยังรู้สึกตื่นเต้นและปลื้มใจอย่างมากค่ะ นี่คือการปรากฏตัวของซูเปอร์สตาร์เสือจาน นี่คือเอฟเฟกต์ซูเปอร์สตาร์ ด้วยเสือจานทำให้กุชชี่กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในการเช็คอิน และเสี่ยวจานเป็นที่รู้จักกันทั่วไปในชื่อเอฟเฟกต์เสี่ยวจานซูเปอร์สตาร์เอฟเฟกต์ที่ไม่มีใครสามารถเลียนแบบได้ หนุ่มหล่อและสาวงาม ต่างก็เข้าคิวเพื่อเช็คอินของซูเปอร์สตาร์เสี่ยวจ้านกุชชี่ และมาชมแฟชั่นโชว์ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ เทศกาลเมเดย์ในเดือนพฤษภาคม ดินแดนของเสี่ยวจานกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เพื่อเช็คอินสุดอินเทรนด์สำหรับนักท่องเที่ยวทั่วประเทศ สรุปว่าทุกอย่างที่เกี่ยวกับเสี่ยวจานจะฮิตมากๆค่ะ มันสะดุดตาและมีพลังมาก กระแสการตลาดโฆษณาระดับโลกนี้ สามารถเลือกเป็นกรณีทางการตลาดแบบคลาสสิกได้ มีสาวๆหนุ่มหล่อและมั่นใจมากมาย ทั้งทันสมัย สวยและเต็มไปด้วยความมั่นใจ หลายคนอยากจะถามทุกคนว่า แบรนด์จะดูคลิปพวกนี้ไหม พี่ปานเชื่อว่าพวกเขาต้องดูอย่างแน่นอนค่ะ ไม่เพียงแต่แบรนด์กุชชี่เท่านั้น แต่แบรนด์อื่นๆที่เซลจันรับรอง หรือแม้แต่แบรนด์ที่เซลจันไม่ได้รับรอง พวกเขาต่างก็เห็นสิ่งนี้ ว่ากันว่ามีแบรนด์หรูมากมายติดต่อมาที่เซลจานเพื่อให้เซลจานรับรอง แต่พวกเขาต้องรอเซลจานทดสอบก่อน และเงื่อนไขที่ต้องมีก็คือ ต้องไม่จำกัดการรับรองของเขา ซึ่งหมายความว่าเซลจานสามารถรับรองแบรนด์ที่แข่งขันกันได้ ถ้าเขาต้องการ และเขาจะเป็นคนพิจารณาเอง เพื่อประโยชน์ของแฟนๆของเขา เมื่อพูดถึงเอฟเฟกต์เซลจานกุชชี่ที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในปัจจุบัน จริงๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ ต้องยกให้กับแบรนด์ ซึ่งเราไม่คิดว่าจะมีใครในโลกที่สามารถขับเคลื่อนหนุ่มหล่อและสาวสวยคุณภาพสูง พร้อมกับกระเป๋ากุชชี่ของแบรนด์ ถือเป็นเรื่องที่ไม่เคยมีมาก่อน ในแง่ของการโฆษณาและการส่งเสริมการขาย เสี่ยวจ้านจะกลายเป็นตำนาน ที่แบรนด์จะต้องเห็นสิ่งนี้ บนแผนที่แฟชั่นของจีน แสงไฟสว่างไสวส่องสว่างทั่วทุกมุมเมืองอย่างไม่หยุดยั้ง แหล่งที่มาของแสงนี้ คือตำนานแฟชั่นที่สร้างขึ้นโดยซูเปอร์สตาร์ระดับนานาชาติยอดนิยมเสี่ยวจ้าน และแบรนด์หรูกุชชี่ของอิตาลี นิตยสารหงซิว ผู้นำในอุตสาหกรรมแฟชั่น บุกเบิกโดยการเชิญบล็อกเกอร์ และผู้มีอิทธิพลจากเซี่ยงไฮ้ เฉิงตูและปักกิ่ง มาร่วมเป็นสักขีพยานและมีส่วนร่วม ในงานแฟชั่นข้ามภูมิภาคนี้ ทำให้กุชชี่ของเสี่ยวจ้าน กลายเป็นภาพยนตร์โฆษณาระดับโลก ที่โด่งดังไปทั่วโลก ภูมิทัศน์เมืองดึงดูดชายและหญิงทันสมัย รวมถึงผู้สูงอายุจำนวนนับไม่ถ้วนให้มาเช็คอิน ทำให้เกิดกระแสแฟชั่นที่ไม่เคยมีมาก่อน ความเคลื่อนไหวของนิตยสารหงซิวนี้ ไม่เพียงแต่เป็นการส่งเสริมความร่วมมือกับแบรนด์ที่เรียบง่ายเท่านั้น แต่ยังเป็นตัวเร่งให้เกิดปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมอีกด้วย แตกต่างจากแฟชั่นโชว์ที่จำกัดอยู่แค่ การแสดงที่มิลานในความหมายดั้งเดิม งานเช็คอินท้องถิ่นของเสี่ยวจ้านกุชชี่นี้ ได้ขยายเครือข่ายแฟชั่นให้ครอบคลุม ทุกส่วนของชีวิตประจำวันอย่างชาญฉลาด ทำให้แฟชั่นอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมอีกต่อไป แต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของทุกคน สามารถเข้าถึงได้ เซี่ยงไฮ้ เฉิงตูและปักกิ่ง ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญของเมืองที่เจริญรุ่งเรืองเหล่านี้ ได้รับการฟื้นฟูจากภาพยนตร์โฆษณาของเสี่ยวจ้านและกลายเป็นจุดหมายปลายทาง ยอดนิยมของคนหนุ่มสาว เนื้อหาบนแพลตฟอร์มโซเชียลเช่น เสี่ยวหงชู และโตอิน ถูกแพร่กระจายราวกับไวรัล รูปร่างของเสี่ยวจ้าน เกี่ยวพันกับเสน่ห์ของแบรนด์กุชชี่ ทำให้เกิดปรากฏการณ์ความบันเทิงในประเทศ ที่ไม่เคยมีมาก่อน ชื่อของเสี่ยวจ้านได้ก้าวข้ามขอบเขต ระดับชาติมาอย่างยาวนาน และกลายเป็นดาวเด่น บนเวทีแฟชั่นระดับโลก ความร่วมมือระหว่างกุชชี่และเสี่ยวจ้าน เข้าสู่ปีที่ ห้า แล้ว และการโฆษณาระดับโลกครั้งที่ สี่ ของเสี่ยวจ้าน เป็นเวลา สาม ปีติดต่อกัน ถือเป็นข้อพิสูจน์ที่ดีที่สุด ถึงความร่วมมือที่ลึกซึ้งระหว่างทั้งสองฝ่าย โฆษณาดังกล่าว ไม่เพียงแต่สร้างกระแสในจีนเท่านั้น แต่ยังได้ดึงดูดความสนใจอย่างกว้างขวาง จากสื่อแฟชั่น และข้อมูลระดับนานาชาติ บนโซเชียลมีเดียระดับนานาชาติเช่น อินสตาแกรม ผ่านการประชาสัมพันธ์ทั่วโลก และการเผยแพร่บนทุกแพลตฟอร์ม รายงานที่เกิดขึ้นจากสื่อต่างประเทศ เกือบ สี่สิบ แห่ง ไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงอิทธิพล ของเสี่ยวจ้านในฐานะซูเปอร์สตาร์ระดับนานาชาติเท่านั้น แต่ยังช่วยเสริมสถานะไอคอนของเขาในอุตสาหกรรมแฟชั่นระดับโลกอีกด้วย การเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของความนิยมของเสี่ยวจ้าน หลังจากเฉินชิงลิ่ง ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน ด้วยเสน่ห์เฉพาะตัวที่เป็นเอกลักษณ์ ทักษะการแสดงที่แข็งแกร่ง และเซนส์ด้านแฟชั่นของเขา เขาได้รับความรักอย่างกว้างขวางจากแฟนๆ ทั้งในและต่างประเทศ ในภาพยนตร์โฆษณาบล็อกบัสเตอร์ของกุชชี่ เสี่ยวจ้านได้ตีความความคลาสสิกของนวัตกรรมของแบรนด์ ในสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขา ทุกเฟรมดูเหมือนจะบอกเล่า ถึงการผสมผสานที่สมบูรณ์แบบของแฟชั่นและศิลปะ เมื่อหนังดังเหล่านี้เดินออกจากจอและรวมเข้ากับเมือง ผู้คนที่สัญจรไปมาทุกคน ไม่ว่าพวกเขาจะรู้จักเซียวจ้านหรือไม่ก็ตาม ก็ถูกดึงดูดด้วยภาพลักษณ์อันเป็นเอกลักษณ์นี้ หยุดโดยไม่ได้ตั้งใจ และกลายเป็นผู้เข้าร่วมและเป็นสักขีพยาน ในเทรนด์แฟชั่นนี้ ความร่วมมือระหว่างเซียวจ้านและกุชชี่ไม่เพียงแต่เป็นสถานการณ์ทางธุรกิจ ที่ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายเท่านั้น แต่ยังเป็นการสำรวจบทสนทนาเชิงลึก ระหว่างแฟชั่นและวัฒนธรรมอีกด้วย เขาได้ทลายขอบเขตของแฟชั่นแบบดั้งเดิม และทำให้ผู้คนเข้าถึงแบรนด์ระดับไฮเอนด์ได้มากขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยให้ใบหน้าของจีนสามารถครองตำแหน่งที่สำคัญในสาขาแฟชั่นระดับโลกได้ ในฐานะแกนกลางของงานซีรีส์นี้ เอฟเฟกต์ซูเปอร์สตาร์ของเซียวจ้าน ไม่เพียงแต่สะท้อนให้เห็นในข้อมูลและความนิยมเท่านั้น แต่ที่สำคัญกว่านั้น เขาได้กลายเป็นสะพานที่เชื่อมโยง แฟชั่นและสาธารณะจีนและโลก ในพายุแฟชั่นที่แพร่กระจายไปทั่วโลก เซียวจ้านได้ใช้อิทธิพล และผลงานของเขาเพื่อเขียนบท ด้านแฟชั่นของตัวเองและยังสร้างยุคใหม่สำหรับอุตสาหกรรมบันเทิงจีน และแม้แต่อุตสาหกรรมแฟชั่นระดับโลกอีกด้วย และภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์ โฆษณาเรื่องใหม่ของเซียวจ้าน L'Oreal Pro ที่รับรองโดยเซียวจ้าน ได้เปิดตัวโฆษณาตัวใหม่ล่าสุด ไม่ใช่แค่วันครบรอบสองสัปดาห์ ของการประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้น แต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการทำงานร่วมกัน ต่อไปจนถึงปีที่สามอีกด้วย ซึ่งน่ายินดีมากจริงๆค่ะ เซียวจ้านได้สวมแจ็คเก็ตหนังสีดำ หล่อเหลาและมีความสามารถ L'Oreal Pro มีความสามารถเกี่ยวกับปัญหาเส้นผม เพื่อจัดการกับความเสียหายของเส้นผมอย่างไร จะแก้ปัญหาได้อย่างไร แน่นอนว่านี่คือ Instant Smoothing Hair Mask เซียวจ้านเดินอย่างมีสไตล์ เขาเท่ หล่อและสูงส่ง และพูดว่า L'Oreal Pro มืออาชีพที่ฉันต้องการ หลังจากดูโฆษณาแล้ว แฟนๆ ก็บอกว่า โอเค โอเค ฉันจะเชื่อคุณ ฉันจะซื้อซื้อซื้อ เซียวจ้านเป็นโฆษกที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับแฟนๆ ด้วยความประหลาดใจ และในเวลาเพียงไม่กี่วัน ภาพวาดที่วาดด้วยมือของเซียวจ้าน บนผนังกราฟฟิตี้ของเซียวจ้าน ก็เกือบจะเสร็จสมบูรณ์แล้ว ภาพวาดของจิตรกรนั้นดีมาก มีแสงบริสุทธิ์ในดวงตาของเซียวจ้าน ซึ่งเหมือนมีตัวตนจริงและฉลาด นี่คือเหตุผลว่าทำไมเซียวจ้านถึงสามารถอยู่ในอันดับต้นๆ ของชาร์ตความบันเทิงได้ ห้า ปีติดต่อกัน และในวันนี้พี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ